เหมือนเหมือนเป็นทางแยกของรอยหินใช่ไหมเป็นหินก้อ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 น
พี่เจเราว่า
ครับ รู้สึกไง อะไร
รู้สึกเหมือนต้องไหว้ก่อนอะ
ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เรารู้สึกไงอุ๋งอิ๋ง
รู้สึกรู้สึกเหมือนอยู่ในตัวเขาอะ
อ่าฮะเหรอ
มันเป็นทางเชื่อมของมิติอะ
ทางเชื่อมของมิติ
ใช่มันเป็นทางที่เทวดาเขาเดินอะ
เนี่ยเหรอ
อืมแล้วพอเราไปนั่งเราจะได้รับพลังจากเขาเพราะเขายินดีจะให้
สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นเกลียว คลื่นน้ำที่ข้างในเนี่ยมีอะไรดำๆเลื่อมๆเลยนะเหมือนม้วนตัวอยู่ในเกลียวคลื่น
น้องอิงรู้สึกได้ถึงว่า มันน่ากลัวกว่าไปบ้านผีอีกอะ
มันมันเป็นความรู้สึกเย็นจนบีบหัวใจอ่ะ
อ่าเย็นจะเยือก
เหมือนเราแบบ เย็นแบบเย็นหนาวใจอ่ะ
เมื่อรัตพานครลุกขเทวราทั้งหลายปู่นาคีนาคาปู่นคราชปู่อนันตนาคราชปู่ผู้ชงพญามุจรินปู่ศรีสตานคราชดูแลผู้รังกทัทั้งเจ็ดตระกูลใหญ่ปู่สุวรรณนาคราชดูแลพุทธบาทเวินฟ้าปู่ศรีสุโธเมยาศรีปทุมมาปู่ เออเรือเที่ยวเท้าเวียงวังที่บึงของหลวงและบารมีของปู่นาคปู่นาค
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง